AOT เปิดใช้ระบบ Automated Biometric สแกนใบหน้าเช็คอินก่อนขึ้นเครื่องเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 จริงหรือ กรณีที่มีข่าวสารออกมาเกี่ยวกับ AOT เปิดใช้ระบบ Automated Biometric สแกนใบหน้าเช็คอินก่อนขึ้นเครื่องเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยบริษัท ท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน กระทรวงคมนาคม พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง AOT ได้นำระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล Automated Biometric Identification System Biometric ด้วยเทคโนโลยี Facial Recognition มาใช้ในการระบุตัวตนของผู้โดยสาร โดยได้พัฒนาและทดสอบระบบ ให้มีความพร้อมใช้งานเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร ให้ได้รับความสะดวกสบาย รวดเร็ว รวมทั้งจะช่วยลดระยะเวลาในการรอคิวของแต่ละจุดบริการ ภายในท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งของ AOT ได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง เชียงราย ท่าอากาศยานภูเก็ต และท่าอากาศยานหาดใหญ่ ซึ่งในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาผู้โดยสารภายในประเทศสามารถใช้งานได้ก่อน และในวันที่ 1 ธันวาคม 2567 พร้อมใช้งานสำหรับผู้โดยสารระหว่างประเทศ สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการใช้งานระบบไบโอเมตริก สามารถลงทะเบียนใช้งานเมื่อมาเช็คอินที่สนามบิน โดยมี 2 วิธีได้แก่ 1. เช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินผู้โดยสารแจ้งเจ้าหน้าที่สายการบิน ให้ลงทะเบียนใบหน้าในระบบไบโอเมตริก ผ่านเครื่องตรวจบัตรโดยสาร เครื่องคิว โดยระบบ จะดำเนินการจัดเก็บข้อมูลใบหน้า และข้อมูลเอกสารการเดินทางของผู้โดยสารในรูปแบบของโทเค็นไว้ในระบบ 2. เช็คอินที่เครื่องเช็คอินด้วยตนเอง อัตโนมัติ เครื่อง CUSS โดยหลังจากเช็คอินเสร็จแล้ว ให้ผู้โดยสารเลือกสายการบินที่เดินทาง ต่อด้วยเลือก Enrollment จากนั้นสแกนบาร์โค้ดจากบัตรโดยสารขึ้นเครื่อง Boarding Pass เสียบหนังสือเดินทาง พาสปอร์ต หรือบัตรประชาชน และสแกนใบหน้าเป็นขั้นตอนสุดท้าย ถือเป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียน ซึ่งระบบ จะดำเนินการจัดเก็บข้อมูลใบหน้า และข้อมูลเอกสารการเดินทางของผู้โดยสารในรูปแบบของโทเค็นไว้ในระบบเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ถือว่าผู้โดยสารได้ให้ความยินยอมให้ใช้ข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลแล้ว ดังนั้นเมื่อผู้โดยสารจะโหลดกระเป๋าสัมภาระ ผ่านเครื่องรับกระเป๋าสัมภาระอัตโนมัติ เครื่อง CUBD ตลอดจนผ่านจุดตรวจค้นรวมทั้งขั้นตอนขึ้นเครื่องไม่ต้องแสดงพาสปอร์ตและบอร์ดดิ้งพาสอีกต่อไป จะเป็นการยินยอมให้ใช้ข้อมูลไบโอเมตริกสำหรับการเดินทางเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากบริษัท ท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน ทอท กระทรวงคมนาคม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ https://www.airportthai.company.th/n/ หรือ AOT Contact Center 1722 หน่วยงานที่ตรวจสอบ บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน กระทรวงคมนาคม